สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ เอ็มยู Link รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับมหาวิทยาลัยมหิดลแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวค่ะ
เอ็มยู Link
แล้วก็อย่างที่เราเคยเรียกว่าพูดคุยกันไปนะคะว่ามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ไม่ได้มีแค่การเรียนรู้ในห้องเรียนเท่านั้นเคน
ถูกต้องแล้วครับ
อ่าแต่เรายังมีการเรียนรู้นอกห้องเรียนอีกด้วยค่ะอืม
ใช่ และตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานครับ
อ่าใช่แล้วค่ะด้านในเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงแล้วนี้เรามีคนที่ให้ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
อืม ถูกต้องเราไปพบเขาคนนั้นกันเลยดีกว่า
อ่า ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณชัยยศเจริญสันติพงศ์ค่ะ นักวิชาการศึกษาหน่วยพิพิธภัณฑ์ศิริราชค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสดี
ับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าพี่อั๋นนะคะอ่า
ครับ ครับยินดีครับ
พี่อันครับ ตอนนี้เราเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน ที่นี่สร้างขึ้นเพื่ออะไรอะครับผม
ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ณสถานีรถไฟธนบุรีเนี่ยอันนี้คือเป็นชื่อแรกเริ่มนะครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งในเจ็ดโครงการย่อยของโครงการใหญ่ ชื่อโครงการใหญ่ก็คือโครงการสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชนะครับ ด้วยความที่ตอนที่เรากำลังดำเนินการสร้างโครงการสถาบันการแพทย์เนี่ยเรามีการทำงานโบราณคดี มีการเก็บข้อมูลพื้นที่บริเวณนี้มันเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ พอเราเก็บข้อมูลขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ จริงๆตัวตึกอันเนี้ยเป็นสถานีรถไฟธนบุรีเดิมเลยครับ
อื
ใช่
ม
เราได้รับมอบพื้นที่มาจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็ตัวตึกเนี่ยที่เป็นสถานีรถไฟของเดิมเนี่ยก็เราอนุรักษ์เอาไว้
ยังไงเดี๋ยวเวรบกวนให้พี่อั๋นพาไปชมแต่ละส่วนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ยินดีครับยินดีเลย
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มตรงไหนดีคะพี่อั๋น
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ห้องห้องแรกก่อนเลย ทางนี้นะครับ
โอเค
พี่อันครับแล้วห้องนี้คือห้องจัดแสดงอะไรอะครับผม
ห้องนี้เนี่ยจะจัดฉายเป็นภาพยนตร์บรรยายสรุปภาพรวมของพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะ
โดยเราจะจำลองบรรยากาศจากห้องสมุดสมัยก่อนนะครับโต๊ะที่เราเห็นเนี่ยที่เราให้นั่งเนี่ยจะเป็นโต๊ะที่ใช้อาจารย์หมอหลายๆท่านสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เลคเชอร์จริงๆ
อืม อ๋อคือคนที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมาที่ห้องนี้เป็นห้องแรกเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ใช่ต้องมาห้องนี้เป็นห้องแรกครับมาห้องนี้เป็นห้องแรกเลยเป็นห้องจัด
อ๋อ
จะได้เห็นภาพรวมก่อนเลยว่า
แสดงห้องแรก ใช่จะได้รู้ว่าเดี๋ยวเรา
ที่มาที่ไปของที่นี่คืออะไร
เราจะได้เข้าไปเจออะไรข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เช่น ฐานรากของป้อมกำแพงกรุงธนบุรี
มีอันนี้ด้วยมีไฟนี่นี่นี่
และบริเวณเดียวกันนี้ยังเป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข กรมพระราชวังหลัง ผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความเป็นปึกแผ่นของสยามประเทศ
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงห้องจัดแสดงอีกห้องหนึ่งครับชื่อว่าห้องศิริราชขัตติยพิมานนะครับภายในห้องนี้เนี่ยเราจะจัดแสดงพระบรมสาธิสลักษณ์และพระสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหมดแปดพระองค์ซึ่งแปดพระองค์นี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณูปการกับศิริราชแล้วก็การแพทย์และสาธารณสุข
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายให้ฟังเป็นเรื่องราวสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยท่านก็เป็นผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชด้วยในยุคสมัยของท่านเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่โรคอหิวาเนี่ยระบาดท่านก็ชักชวนมีการชักชวนให้ เชื้อพระวงศ์แล้วก็ขุนนางเนี่ยเปิดบ้านทำเป็นเรือนพักผู้ป่วยชั่วคราวนะครับต่อมาเนี่ยพอสามารถควบคุมการระบาดของอหิวาได้แล้วเนี่ยก็มีการยกเลิกไปท่านเนี่ยก็ยังเห็นว่าเราเนี่ยควรควรจะมีโรงพยาบาลขึ้นเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นถาวรขึ้นมาท่านก็เลยคิดจะตั้งโรงพยาบาลขึ้นนะครับก็มีข้อแม้ว่าโรงพยาบาลที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการรักษาสองแบบก็คือทั้งแบบแผนไทยแล้วก็แผนตะวันตกต่อมาเนี่ยเมื่อเมื่อมีการสร้างโรงพยาบาลเกิดขึ้นอยู่ระหว่างการสร้างเนี่ย ก็สมเด็จเจ้าฟ้าศิริราชนะครับสิ้นพระชนด้วยโรคบิดตั้งแต่ชันษาได้ประมาณขวบเศษเหมือนกับว่าท่านดูแลปกป้องพิทักษ์รักษาขนาดนี้โรคภัยไข้เจ็บยังสามารถทำให้สิ้นพระชนได้เลยท่านก็เลยเหมือนเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้ ในงานพระเมรุของเจ้าฟ้าศิริราชเนี่ยท่านก็โปรดให้ใช้วัสดุอย่างดีนะครับพวกโต๊ะตู้ตั่งเตียงเนี่ยเพื่อที่จะเอาไม้จากงานพระเมรุเนี่ยเสร็จแล้วเอามาทำ ใช้ในกิจการของโรงพยาบาลมาสร้างโรงเรือนของโรงพยาบาลโต๊ะตู้ตั่งเตียงเอามาใช้ในกิจการของโรงพยาบาลรวมถึงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ของเจ้าฟ้าศิริราชเนี่ยมาให้ใช้ในกิจการของโรงพยาบาลด้วยนะครับเมื่อโรงพยาบาล ใหญ่ที่วังหลังเนี่ยสร้างเสร็จท่านก็พระราชทานชื่อให้ว่าโรงศิริราชพยาบาล นะครับถัดมาเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันนะครับ สำหรับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับท่านพระราชทานทำอะไรทุกๆอย่างให้กับพวกเราชาวไทยมากมายนะครับสำหรับทางการแพทย์นี่ขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมา สั้นๆนิดหนึ่งละกันในหลวงของเราเนี่ยท่านก็ ในช่วงหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเรามีการระบาดของโรคโปลิโอครับโรคเรื้อนนะครับในหลวงก็พระราชทานปอดเหล็กครับปอดเหล็กกับอ่างธาราบำบัดขึ้นมาเอาไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ตั้งนิคมรักษา โรคเรื้อนชื่อว่าราชประชาสมาสัยขึ้นมาด้วย สำหรับท่านนี้นะครับ สมเด็จพระบรมราชชนกหรือว่าสมเด็จพระบิดาของเรานั่นเองนะครับสมเด็จพระบิดาเนี่ยนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยส่งไปเรียนที่ประเทศเยอรมันนะครับเรียนจบมาก็รับราชการเป็นนายทหารเรืออยู่ในกองทัพเยอรมันนะครับต่อมาเนี่ยมีโอกาสมาเยี่ยมชมกิจการของโรงพยาบาลศิริราชก็เห็นว่าเราเนี่ยยังขาดแคลนบุคลากรขาดแคลนทั้งอุปกรณ์การแพทย์ขาดแคลนทุกๆอย่างเกี่ยวกับด้านการแพทย์ท่านก็เลยตัดสินใจว่าท่านเนี่ยจะลงมาช่วยเหลือทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากเดิมที่เป็นทหารเรืออยู่ก็ไปเรียนเรียนเป็นหมอเลยนะครับเรียนการแพทย์และสาธารณสุขที่ฮาร์วาร์ดกลับมาก็มาเป็นอาจารย์หมอสอนหนังสือนะครับมาเป็นหมอรักษาคนไข้แล้วก็เป็นผู้ประสานงานกับมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์ที่อเมริกา ล็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยเป็นมูลนิธิที่จัดหาเหมือนกับอาจารย์มาช่วยสอนมาดูแลด้านการแพทย์นะครับสนับสนุนการเรียนการสอนด้านการแพทย์นะครับแล้วก็เรียกว่าทุ่มเททุกอย่างให้กับการแพทย์นะครับจนได้รับการถวายสมญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของประเทศไทยและเดี๋ยวเราลองไปชมที่ห้องถัดไปนะครับ อันนี้เราจะย้อนอดีตของพื้นที่บริเวณนี้ลงไปแล้วนะครับห้องถัดไปชื่อว่าห้องสถานพิมุขมงคลเขตครับ
ห้องนี้เราเราจัดแสดงเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับ
ห้องนี้เนี่ยเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกรมพระราชวังหลังหรือว่ากรมพระราชวังบวรสถานพิมุขผ่านทางจิตรกรรมฝาผนังนะครับโดยเราจะมีการบรรยายเป็น Light and Sound ให้เรานั่งฟังกันดูเราลองนั่งฟังนั่งชมกันดูได้ครับ อันนี้จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประเพณีนะครับเขียนโดยอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารซึ่ง จะเล่าเรื่องของประวัติของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขโดยสังเขปตั้งแต่แรกเริ่มที่เริ่มรับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เป็นกินตำแหน่งหลวงฤทธิ์นายเวรก่อนทำความดีความชอบจนต่อมาเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นพระยาสุริยะอภัยเจ้าเมืองโคราชนะครับต่อมาเมื่อในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยขึ้นครองราชย์ก็สถาปนาให้เป็นพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศแล้วก็ทำความดีความชอบจนได้เลื่อนขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข นะครับซึ่งก็ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็สร้างวังแล้วก็ยกพื้นที่ตรงบริเวณวังหลังเนี่ยให้ท่านนะครับ
ส่วนต่อไปจะเป็นอะไรบ้างคะพี่ใหญ่
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้จัดแสดงเนี่ยจะจะแสดงเป็นบางฉากบางช่วงของ บทละครเรื่องพระศรีเมืองซึ่งตาม ประวัติศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ากรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเนี่ยเป็นผู้พระราชนิพนธ์ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีจอจะแสดงที่เล่าถึงเรื่องการขุดค้นทางโบราณคดีซึ่งเมื่อเราขุดค้นทางโบราณคดีระหว่างที่เราทำการสร้างตึกเนี่ยเรามีโครงการศึกษาวิจัยทางโบราณคดีบริเวณพื้นที่สถานีรถไฟธนบุรีเดิมนะครับระหว่างทำการขุดค้นทางโบราณคดีเราก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นแนวฐานป้อมพระราชวังหลัง อ่า ใช่ซึ่งบอกว่าวังหลังเนี่ยมันตั้งอยู่บริเวณนี้จริงๆนะมันไม่ใช่แค่เขียนอยู่ในกระดาษหรือว่าวาดอยู่ในแผนที่มันมีอยู่จริงๆสัมผัสกับมันได้
อ่าพี่อ่านครับแล้วตรงนี้นี่ วังหลังเกี่ยวอะไรกับอ่าเมืองจีนอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องตัวละครของเรื่องไส้ฮั่นครับไส้ฮั่นนี่เป็นเป็นพงศาวดารจีนนะครับก็จะเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขท่านเป็นคนชำระขึ้นมานะครับ
พี่อ่านครับแล้วห้องนี้คืออะไรอะครับได้ยินเสียงรถม้าเสียงม้า
อืม
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องจัดแสดงศาสตราวุธนะครับ
อืม
ศาสตราวุธของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขซึ่งทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นของท่านจริงๆทั้งหมดนะครับอ่าเขาจะมีจริงศาสตราวุธในห้องนี้จะแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบหนึ่งเนี่ยเป็นอันที่ใช้งานจริงๆก็แบบหนึ่งอันที่เอาไว้ประดับประดับยศนะครับอ่าก็จะมีการเล่าเรื่องราวของการทำศึกของท่านนะครับที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นเรื่องของศึกท่าดินแดงซึ่งเป็นสงครามหนึ่งเป็นสงครามย่อยสงครามหนึ่งในสงครามเก้าทัพนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านให้กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเนี่ยเป็นแม่ทัพคุมทัพไป
อืม
ล้างพม่าไว้ที่ท่าดินแดงท่าดินแดงนี่ก็จะอยู่ตรงกาญจนบุรี นะครับ สำหรับห้องนี้เนี่ยเวลาใครที่เข้ามาชมเนี่ยเราจะขอความร่วมมือในการงดถ่ายภาพนะครับใช่งดถ่ายภาพจริงแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาศึกษาจะได้เห็นของจริงกันนะครับ
โอ้ตอนนี้ดนตรีคือคึกมากเลยเนี่ยโอ้โหย
อ่า ใช่
พร้อมออกรบแล้วครับ
จะไปออกรบแล้ว
อ่าได้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเดินไปดูวิดีทัศน์เรื่องเกี่ยวกับศึกท่าดินแดงกันนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขทรงเป็นนักรบเก่งกล้า ทรงพระปรีชาด้านพิชัยสงครามและศาสตราวุธ ทรงนำทัพได้ชัยชนะในศึกปางพิมุขสงครามเก้าทัพ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
พี่อ่านคะตอนนี้เราจะมาดูหนังอะไรกันนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะได้ไปซื้อป๊อปคอร์นเตรียมมาแล้วค่ะพี่คะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมภาพยนตร์สี่มิตินะครับ
หืม
อ่าห้องฉายภาพยนตร์ของเราชื่อว่าห้องคมนาคมบรรหาร อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานีรถไฟธนบุรีที่เดินทางผ่านกาลเวลามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า อ่าเดินทางเรื่อยมาจนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์
อี
อ่า
เรียบร้อยโอ้ย
อ่าเป็นไงบ้างครับภาพยนตร์
สุดยอด
โฟร์ ดี
ชอบมากค่ะ ทะลุเข้าตาทะลุเข้าตา
อ่า
ทะลุเข้าตาเลยค่ะ ลมเย็นๆค่ะ
เข้าตา
เป็นเรื่องราวที่ที่น่าสนใจมากแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆให้แบบ
ใช่
ให้เป็นภาพยนตร์สามมิติให้เราแบบสนุกสนานกันไป
เด็กๆใช่เด็กๆก็จะเข้ามาเรียนรู้อะไรแบบใหม่ๆประวัติศาสตร์ก็จะไม่ค่อยน่าเบื่อเหมือนเดิม
อืม อยากให้มาลองดูนะคะที่ห้องนี้แนะนำนะคะ สนุกมาก สนุกมาก เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานนะคะโอ้โหเรียกว่าที่นี่เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากจัดแสดงหลายโซนหลายส่วนเลยเคน
ใช่และที่แน่ๆคือเทปเดียวไม่พอครับเราจัดพิเศษไปเลยสองเทป
เออ อ่าใช่แล้วค่ะ
อืม และอย่าลืมรอติดตามได้กับสามช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook YouTube และก็ ดับเบิลยู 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 ดอท Mahidol Channel ดอท คอม ครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับศิริราชพิมุขสถานที่นี่อ่าเดี๋ยวติดตามกันได้ใน MU Link นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ